สวัสดีครับ ผมชื่อนายณัฐภูมิเสนาเพลงนะครับ ชื่อเล่นชื่อเอนะครับ เลขที่ สิบห้า นะครับ วันนี้ผมก็จะมาพูดถึงเรื่องการชำระค่าภาษีอากรกันนะครับ การตรวจปล่อยของไปจากอารักขาศุลกากรนะครับ กรณีที่มีคำสั่งนะครับ ยกเว้นการตรวจ green line นะครับ ผู้นำของเข้าสามารถไปติดต่อเจ้าพนักงานศุลกากรนะครับ เพื่อนำของออกจากอารักขาได้ทันทีนะครับ กรณีที่มีคำสั่งนะครับ ให้เปิดตรวจแบบ red line นะครับ ผู้นำของเข้าต้องติดต่อเจ้าพนักงานศุลกากรนะครับ เพื่อทำการตรวจสอบของก่อนนำของไปจากอารักขานะครับ กรณีที่มีคำสั่งนะครับ ให้พบพนักงานศุลกาให้พบพนักงานศุลกากรนะครับ เนื่องจากได้รับยกเว้นใบอนุญาตเป็น red line นะครับ ผู้นำของเข้าต้องติดต่อเจ้าพนักงานศุลกากรนะครับ เพื่อตรวจสอบเงื่อนไขการได้รับยกเว้นใบอนุญาตก่อนนำของไปจากอารักขาก่อนนะครับ ขอบคุณครับ